คลิปนี้จะพามาอัปเดตสต็อกรถตู้ผ่อนเริ่มต้น 13,000 รับรายได้ 30,000 ซื้อได้เลยนะคะ มีทั้งเบาะผ้าเบาะหนังเป็นรถสเปคโรงงานนะคะรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ประวัติต่อศูนย์ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะนะใครสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ น้ำหนึ่งรถตู้มือสองมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถตู้มือสองคัดเกรดก่อนเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆที่น้ำหนึ่งนำมา แนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามาอัปเดตสต็อกรถตู้นะคะ ตอนนี้นะคะเหลืออยู่ประมาณ 50 คันแล้ว ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะคะ หน่วยงานเอกชนนะคะ ประวัติต่อศูนย์ข้อดีสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ ส่วนใหญ่จะเป็นสเปคเดิมโรงงานค่ะนะคะ จะเป็นเดิมๆนะจะมีทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะนี่คือสเปคเดิมโรงงานจะเป็นโฉม minor change ตั้งแต่ปี 2015 นะมี 15.16 นะคะ แล้วก็ปี 2017 18 ขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะจะเป็นปีค่อนข้างสูงหน่อยนะคะจะเป็นปี 15 16 ขึ้นไปนะคะและที่สำคัญค่ะนะคะ รถของเรานะคะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ คัดเกรดสภาพเดิมเลยนะคะ เข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานคร มาไม่ถูกโทรหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ มีให้เลือกทั้งสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวนะคะ สีขาวตอนนี้จะมีเหลืออยู่ประมาณ 3 คันนะคะ แล้วก็อีก 2 คันที่เป็นสีขาวจะเป็นเวนจูรี่นะ แล้วก็นอกนั้นจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นสีที่ยอดนิยมรักษาความสะอาดง่ายค่ะนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งเบาะผ้าและเบาะหนังนะ ราคาจะเริ่มอยู่ที่ 699,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 13,000 ค่ะนะคะ และก็จะมี 749,000 นะคะ 759,000 ค่ะนะคะ ไม่หลักหมื่นก็มีนะ ไม่หลักหมื่นก็มี แล้วก็ที่สำคัญค่ะนะนี่เรามี QR code เพื่อที่ให้มาสแกนได้ เพราะว่ารถของเราผ่านการตรวจเช็คนะคะ รถทั้งหมด 274 รายการมั่นใจได้เลย มั่นใจได้เลยนะคะ นี่เรามีทั้งไมล์หลักหมื่น ไมล์แสน ไมล์200,000 ให้ลูกค้าได้เลือกได้รับชมกัน แต่ที่แน่ๆค่ะนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากนำรถออกไป และเจอมีหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง สามารถนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนนะคะ เรายินดีซื้อคืนเลย สเปคเดิมโรงงานค่ะนะคะ ก็จะมีทั้งเบาะผ้าเบาะหนัง อย่างคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนัง เบาะหนัง3แถวนะคะ เบาะหนัง3แถว ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ เอาไปทำเป็น VIP ของเราส่วนใหญ่จะเป็นรถเดิมนะคะ ก็มีลูกค้าค่ะนะคะมาถามหารถตู้ VIP นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีวันนี้จะพารับชมแบบเอื่อยๆเฉยๆเลยดีไหมนะพาให้ดูรถตู้แบบจุใจ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสภาพรถคันนี้นะคะ นี่ มีแอร์ทุกที่นั่งนะคะ เอาไปทำเป็นรถตู้ VIP ได้นะก็ได้เบาะหนังมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไปตกแต่งด้านบนตกแต่งด้านข้างได้ค่ะนะพื้นก็เป็นพื้นเดิมๆนะคะ เป็นพื้นเดิมๆเลย เพราะว่าอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งค่ะนะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะแล้วก็ เดิมที่ออกมาจากศูนย์ก็จะมีการเปลี่ยนเบาะบ้างนะคะ บางคันก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนัง บางคันก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะคะ ที่ได้เป็นเบาะผ้านี่มาดูภายใน เนี่ยค่ะ สภาพเดิมจริงๆนะคะ แม็กก็จะได้เป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ เราจะดูแลในส่วนของ แบตนะคะ น้ำมันเครื่องแล้วก็ยาง ถ้ายางปีเก่าไปตรงนี้เราก็จะดูแลเปลี่ยนให้ นี่ค่ะ กระจกเดิม กระจกเดิมรอบคัน นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า กันด้วยนะคะแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้า คันนี้ราคาอยู่ที่ 769,000 ไมล์ 130,000 ปี 2017 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 14,000 ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์มียอดผ่อนดีผ่อนตรง ประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ จะได้ฟรีดาวน์นะเครดิตดีฟรีดาวน์ก็ ผ่อนได้ 84 งวด ผ่อนยาวๆได้ค่ะ อันนี้เป็นพวงมาลัย power 4 ก้าน คันนี้ 769,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ สเปคเดิมโรงงานจริงๆนะคะ เรามีการปรับสภาพให้ค่ะนะคะคันไหนที่ปรับสภาพของเราไม่ได้มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะปรับสภาพก็คือปรับเพื่อความสวยงามนะคะ รถมือสองบางทีจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บสีเก็บงานตรงนี้นะคะอันนี้ที่เห็นน้ำหนึ่งรูปๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีรอยเมคอาร์ต ที่อยู่ตรงนี้ เนี่ยต้องมองดีๆเนี่ยค่ะ ด้านบนเนี่ยมองเห็นชัดเลย จะมีรอยเมคอาร์ตนะคะ ที่จะเป็นเนี่ยค่ะ ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็คือตรงเนี้ยไม่ได้ทำสีมา ไม่ได้โดนชนมานะคะ เนี่ยค่ะ สภาพเดิมการันตีสภาพเดิมเลย เดี๋ยวจะพาไปดูทีละคัน คันนี้ก็จะเป็น เบาะหนังเช่นเดียวกัน นี่ค่ะก็จะมีเบาะหนังแบบนี้ค่อนข้างเยอะ นะคะมีเบาะหนังค่อนข้างเยอะอ่ะนี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะเป็นอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นอีกหนึ่งคัน เบาะหนังก็จะทรงคล้ายๆกันนะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะแล้วก็จะดูแลพวกเสาหลักต่างๆนะคะของตัวรถนะคะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยว เราไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะตรงนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้ได้ฟิล์มเป็น 3M ด้วย คันนี้ นี่ค่ะ เมื่อกี้คอนโซลกลางเขาเปิด เดี๋ยวน้ำหนึ่ง พาดูห้องเครื่องคันนี้ก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้เขาไม่ได้ล็อกไว้นะเพราะว่าบางทีลูกค้ามาดู ก็จะมาดูห้องเครื่องเนี่ยค่ะ รอยมาร์กรอยแต้มนะคะเป็นสีชมพูนะคะของ Toyota สภาพเดิมนะคะคันนี้จะเป็นปี 2018 อันนี้ปี 2018 เนี่ยค่ะ ปี 2018 ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูหลายๆคันนะคะส่วนใหญ่แล้วนะตอนนี้มีแต่เกียร์ธรรมดา มีแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะมีแต่เป็นเกียร์ธรรมดาตอนนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 ปี 2018 ไม่120,000คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกคันนึงอันนี้จะเป็นเบาะผ้า เดี๋ยวพาไปดูเบาะผ้ากัน อันนี้สเปคเดิมโรงงานเลยนะคะออกจากศูนย์มาก็คือสเปคนี้เลย เนี่ยค่ะอันนี้ด้านหลังพับได้ คันนี้ด้านหลังพับเบาะได้เนี่ยค่ะ อ่ะ บางท่านนะคะอยากได้รถตู้นะคะเพื่อที่จะไปทำ VIP เองเราการันตีสภาพเดิมอยู่แล้ว อ่ะนี่ก็จะเป็น เบาะ ผ้า นี่ค่ะ คันนี้น่าจะเป็นปี 2017 นะเพราะว่าหน้าต่าง เปิดได้ นี่กระจกเดิม คันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมด้านข้าง แม็กเดอเป็นล้อกระทะอยู่นะคะในส่วนของล้อคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ ปี 2017 759,000 นะคะ ปี 17 18 ขึ้นไปนะคะก็ยังเป็นตรงนี้อยู่ ถึงปี 17 พูดผิด ปี 14 ถึงปี 17 นะคะจะมีตรงนี้ถ้าเป็นปี 18 ขึ้นไปจะไม่มี เมื่อกี้ขอประทานโทษ <laughs> นะอ่ะคันนี้ปี 2017 อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ที่น้ำหนึ่งพาดูตัวห้องเครื่องเมื่อกี้มันปี 2018 เนาะ นี่ปี 2018 แล้วก็กระจกตรงนี้นี่ไง ถ้าปี 2018 ขึ้นไปนะคะกระจกตรงนี้ จะไม่มีนะคะถ้าเป็นปี 2014 จนถึงปี 2017 กระจกด้านข้างนะคะก็ยังจะเป็นแบบนี้อยู่ เนี่ยค่ะก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ อันนี้ปี 2014 จนถึงปี 2017 ถ้าเป็นปี 2018 นะ กระจก ด้านข้างก็จะเป็นอันนี้ 17 อันนี้สีขาว เบาะหนังนะคะ สีขาวเบาะหนังคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 749 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 ปีผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 มีกระจกตรงนี้ก็จะเป็นปี 17 เนี่ยค่ะ ก็จะพาดูราคาแต่ละคันเลยลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้ปี 2018 แน่นอนนะคะ เพราะว่าดูจากตรงนี้ กระจกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปี 2018 นี่ 789,000 นะ มีให้เลือกหลายคันเลย สนใจอยากดูรายละเอียดตรงไหน แอดไลน์เบอร์โทรน้ำหนึ่งเข้ามาได้ที่ 096 198 4963 ติดต่อสอบถามได้เลย มาดูไฮไลท์ 1 คันดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ 1 คันค่ะ คันนี้ 699,000 ปี 2015 จดปี 2016 คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 มาดูข้อมูลรถกันก่อนค่ะ นี่นะคะ ข้อมูลรถ 699,000 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ 13,000 โฉมนี้จะเป็นโฉมหน้า minor change นะคะหรือว่าโฉมกังดั้มไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ หรือว่าเป็นไส้ไฟฮาโลเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า อันนี้สเปคเดิมโรงงานนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อกระทะ พร้อมฝาครอบนะคะล้อเป็นล้อกระทะ พร้อมฝาครอบ ส่วนภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนัง นี่ค่ะ เป็นเบาะหนัง จะเป็นเบาะหนังคนละทรงเมื่อกี้นะคะคนละทรงเมื่อกี้อ่ะ นี่ค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นปี 2016 15.16 จะได้เป็นเบาะหนัง3แถว เบาะหนังจะเป็นทรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็พับเบาะลงมาได้ อ่ะ นี่นะคะ เพดานก็มีแอร์ทุกตำแหน่ง ผ่อนเริ่มต้น 13,000 ค่ะ มาทดลองขับได้นะคะ มีม่านให้ อ่ะ กระจกตรงนี้นะคะ มันเป็นปี 2016 เนาะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ คอนโซลกลางนะคะ คอนโซลกลาง อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้าคันนี้กัน สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ 0961984963 อันนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา นี่นะ เป็นเกียร์ธรรมดา ห้องเครื่องนะคะ นี่คือห้องเครื่อง สภาพเดิมนะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งหากนำรถออกไป เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหรือว่าจมน้ำมานำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน นี่ แผ่นเพจนะคะ ปี 2015 นี่ให้ดู เห็นไหมเนี่ยค่ะ ก่อนปล่อยเราก็จะดูแลแบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องให้ รถไม่ช้ำค่ะนะคะรถไม่ช้ำ คันนี้รถไม่ช้ำ นี่นะคะเดี๋ยวพามาดู ฝั่งคนขับกันบ้าง คันนี้นะจะได้เป็นดูล้อกันดีกว่าล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะคะขอบ16ในส่วนของปียางนะคะยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 11 ปี 2023 คันนี้ นี่ รถช้ำไม่ช้ำนะคะดู แป้น เนี่ยค่ะคลัตช์เบรก หัวเกียร์นะคะหัวเกียร์พวงมาลัย รถไม่ช้ำแน่นอน ที่บังแดด ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะคะตรงฝั่ง ด้านข้างของคนขับนะคะ เนี่ยค่ะรถไม่ช้ำค่ะนะคะมาทดลองขับได้ถ้าดูด้านข้างเนี้ยเรายังเห็นรอยเมคอาร์ตตรงนี้ไม่ได้ทำสีมานะไม่ได้ทำสีเลยเนี่ยมองเหลื่อมๆ เรายังเห็น รอยเมคอาร์ตเรียงตัวกันสวยคม นี่ค่ะ นี่นะคะ สภาพรถนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ มาทดลองขับกันได้ค่ะสันเหลี่ยมคมของตัวรถตู้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะเรามีการปรับสภาพให้ทุกคันก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยอันนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมหานครนี่ก็จะมีตัวสแกนนะคะเป็น QR code นะคะที่สแกนว่ารถนะคะมีการตรวจสภาพมาแล้วทั้งหมด 274 รายการด้วยกันนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวมันจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะแล้วก็บางคลิปก็จะเป็นแต่ละคันไปเนาะสภาพเหมือนกันค่ะนะคะเป็นรถสเปคเดิมสเปคโรงงานนะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะบางคันก็จะมาจากหน่วยงานราชการบางคันก็จะเป็นหน่วยงานเอกชนนะคะประวัติต่อศูนย์ประวัติต่อศูนย์เลยนะคะส่วนใหญ่นะคะที่น้ำหนึ่งรีวิวจะเป็นรถปี 2016 ขึ้นไปนะคะเพราะว่าบางทีรถปีลึกเราก็มีถ้าสภาพสวยนะคะน้ำหนึ่งเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมแน่นอนไม่มีผิดหวังค่ะนะถ้าเป็นรถที่ปีลึกแต่สภาพสวยเราเอามาดูมาให้รีวิวให้ลูกค้าได้รับชมแต่ถ้าบางคันปีลึกแล้วก็แบบสภาพบางทีเรากลัวออกไปแล้วมีปัญหาเยอะตรงนี้นะคะก็น้ำหนึ่งก็ส่วนใหญ่จะขอเป็นปีใหม่ๆดีกว่าลูกค้าจะได้ออกไปแล้วก็สบายใจใช้ได้ยาวๆนะคะเอาละค่ะนะคลิปนี้นะคะสนใจนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องนี้นะคะน้ำหนึ่งจะทำเป็นช่องรถตู้นะคะเพื่อที่ให้ลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับรถตู้นะคะไปวิ่งงานรับส่งนักเรียนหรือว่าเอารถตู้ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายฟ้า เนี่ยค่ะป้ายฟ้า แล้วก็จะมีฮุนได1คันนะคะที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีเวนจูรี่นะคะสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะเอาล่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ